สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด ครับ ติดตามวันนี้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วันนี้จะมีการนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วันนี้ลุ้นกันครับว่าครม.จะอนุมัติหรือไม่ แต่โดยข้อมูลแล้วครม.คาดว่าจะอนุมัตินะครับผม ทั้งนี้ถ้าหากอนุมัติขึ้นมาปุ๊บ เราจะต้องมีการเตรียมตัวสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีนี้นะครับ ปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเราข้อมูลครบหรือยังพร้อมในการรับเงินหรือยัง บัญชีที่รับเงินก็จะเป็นบัญชีธนาคารธกสต้องพร้อมนะครับ บัญชีธนาคารธกส ปีที่ผ่านมาเราเคยได้รับกับธนาคารธกสบัญชีใดต้องเตรียมบัญชีนั้นให้ดี ถ้าหากว่าไม่มีความเคลื่อนไหวจะต้องติดต่อธนาคารธกสเพื่อเช็คว่าบัญชีโอเคพร้อมรับเงินหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ถ้าหากครม.อนุมัติปุ๊บ ทางธกสก็จะได้รับเรื่องแล้วก็ดำเนินการโอนเงินเป็นรอบๆต่อไปนะครับ ก็รอลุ้นกันวันนี้สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนว่าท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วหรือยัง สามารถเช็คการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเราได้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรไปที่เว็บไซต์กันได้ครับ ส่วนลิงก์ในการเข้าเว็บไซต์ผมจะแปะไว้ที่ในคลิปนะครับ ผมก็ไปดูกันได้ ถ้าเป็นส่วนของ e-farmer ท่านผู้ชม ดี โอ เอ อี เนี่ยก็สามารถเช็คได้ผ่านเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร แต่ถ้าเป็นการเช็คการโอนเงินก็เช็คได้กับธนาคารธกส เว็บไซต์ธนาคารธกส ช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ก็เข้าได้ท่านผู้ชมผมจะแปะลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ก็ไปดูกันได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้การเข้าเว็บไซต์เข้าสู่ระบบจะใช้แอปไทยดีเป็นหลักท่านผู้ชม จะใช้แอปไทยดีเป็นหลักนะครับ แอปไทยดี ซึ่งแอปไทยดีก็สามารถโหลดมาได้ แอปไทยดีเมื่อโหลดมาใช้งานแล้วเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยยังสามารถใช้แอปไทยดีเข้าสู่ระบบในแอปอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของแอปทางรัฐ แอปรัฐจ่ายที่เราใช้ในการตรวจสอบเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันด้วยนะครับ แสดงว่าแอปไทยดีมีความหลากหลายสามารถใช้งานได้เยอะมากขึ้น ก็แนะนำโหลดเอาไว้ที่มือถือสำหรับแอปไทยดีนะครับผม โอเคท่านผู้ชมถ้าหากมีความคืบหน้าตรงนี้ข่าวสารถ้าอนุมัติ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาทำคลิปให้รับชมกันอีกทีครับ เบื้องต้นรอลุ้นกันท่านผู้ชมวันนี้อังคารที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมเกิดขึ้นโดยเฉพาะทางภาคใต้ก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับ